สวัสดีครับ คือใครฮันเตอร์ ใช่ วันนี้มาเล่นฮันเตอร์กัน มา พอดีเราอีกฮันหนึ่ง โอเคเอาอีกฮันหนึ่งก่อน ไอ้รหัสหลักอะรอก่อน พี่ ตอนเช้าอะจำได้ว่าพี่แตง ซูชิน มายัง อยู่ไหน เอ๊ะ อยู่ไหนวะรหัสเรา ราคาเนี่ย โอเคอยู่ไหน เจอแล้ว ดี วันนี้เดี๋ยวอี อ๋อดี ร้อนมาคุณผู้ชม โอเคมา ไม่หาตู้ไปหาหม้อก่อน หม้อสีเขียวไหนวะ หม้อสีเขียว อันนี้เกบอก ใช่ ตอนนั้นหนึ่งไป โอเค เก็บก่อนแล้วกัน นี่ไงหม้อต้ม โอเค เก็บไม่ได้หรอ เอ๊ะทำไมอ่ะ ไม่เก็บไม่ได้อ่ะ ดูกันอยู่ เดี๋ยวทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ มาร์คเปล่าเนี่ย งงเลย เราเนี่ยงงไม่เก็บไม่ได้วะ โอเค อีทันโทรศัพท์เครื่องเก่ามาเก็บไม่ได้อ่ะ เออนี่งงตึบเลย ขาวมันลำบากมาก อันนี้ต้องใส่ถ้าเราขุดอันอื่นนะ ก็ได้เหมือนกันอ๋อเหมือนนั้นเลย วันวาเลนไทน์อ่ะ What ได้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวได้ได้ไง What นี่มัน <laughs> โอเคไปเก็บอีกหนึ่งด้วย มาเลยคราวเนี้ย คืออึ้งนี่นะในตัวหาที่แบบไม่น่าได้ น่าทึ่งเลย โอเคไปขุด ขุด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 อีก เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันก็มันต้องแหลกแล้ว เก็บออกมาเลย ลืม อันนี้ก็รวมอ่ะเป็น สีม่วง โอเคนะ เอ้ยอันนี้ต้องช่วยกันเปล่า ไม่ใช่ดูดิ ปิ้วโดดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด ก็ได้เหมือนกันเขตโอเคเลย อุ้ยคุณมา มาเลยคราวเนี้ย <laughs> เออใช่ไปฟังของหลังอีกว่ะ ของใหญ่เอ็นนึง โล่อนาคตไปฟาร์มดีกว่า สุดท้ายตัววาร์ปใหญ่ ไปฟาร์มดีกว่าเพราะตัววาร์ปใหญ่อะมันสามารถ วิ่งของใหญ่มากฟาร์มได้ไง เหมือนเวนไทยเลยเวนไทยก็สามารถฟาร์มได้ มันคราวนี้มัน <laughs> เออเออก็ได้เหมือนกันนะ ใช่ป่าวะไม่ดูเลย อุ้ยได้ด้วยหลักเอ็มอุ้ยหลักล้านเลย โอ้โหฟาร์มหลังมัน โอ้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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เกรงใจครับว่าใคร โอ้โห สามอีก ลัคกี้บ็อก มันเลยคราวนี้ โอ้ยอย่างเยอะหลักเอ็มและ เยอะเลยแต่ไม่เปิดพวกสัตว์เลี้ยงไง อืต้องเป็นกล่องใหญ่เออใช่ โลกสุดท้ายเลย ด้วยดิ โลกสุดท้ายอันนี้ ลัคกี้โว ฮะมีเรื่อง เดี๋ยวนะโลกอยู่ไหนวะ นี่นี่ กองใหญ่นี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 ่กว่าจะเจอ ผมนี่ไม่เห็นว่าแหบฟาไหนด้วย เอ้า อ๋อโทษทีนะคนนี้มีคนมาหาโทษแล้วกัน มันได้เท่าไหร่อันนี้ไม่รู้ อู้ โอ้ เยอะ มาก แต่ไม่ฟาร์มครับไม่เข้ากับกล่องไอ้กล่องโลกของคนหลอกกล่องโลกของคนฟาร์มได้เยอะกว่าหลักล้านด้วย คือเหมือนแบบเวนไทยเลยอะที่แบบมันฟาร์มซ้ำฟาร์มได้ไง อือฮึ ไม่เรื่องมากไม่นั่งจน อันนี้ โอเคเดี๋ยวนี้ มีไปโลกไหน เออไป มีไป ไปเลย ไปเลย เจอเลย มาแล้ว โอเค น่าพอนะ ไปดิ วู้ ก็สวยนะ อันนี้ไม่ได้เลย ลืมกล้อง นี่ไปเลยอันเนี้ย160อัน อันเนี้ยใช้หม้อหนึ่ง อืมนานอยู่ดูดิ เดี๋ยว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 มันต้องใช้แบบวัน ก็จะเปิดที่คีย์บอร์ด อันนี้เท่าไหร่ ลูกค้ามาปีนี้ มันอาจจะยังไม่50 ล้านเค ล้านเค 20 ล้าน ที ที เป็นอยู่ตัวใหญ่ด้วย อันเนี้ยไม่ต้องซื้อได้ ตั้งที่พอ ตัวใหญ่ โอเคก็ขอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามนะ บ๊ายบาย